เป็นหม้อๆพี่น้อง มาแซ่บนำกันจ้ะอย่าว่าพงพันธุ์บ่อิ่มอิ่มพี่น้องจ้ะทำพลังงานกับผักแหลกก็กินนะพี่น้องจ้ะ กินอิ่มแล้วก็ไปเข้างานคือเก่า พลังงานกับผักแหลกก็กินนะพี่น้องจ้ะ กินอิ่มแล้วก็ไปเข้างานคือเก่า ส้มกำลังดีเผ็ดกำลังพอดี ใส่พริกขี้หนูสวนเนาะอุ้ยแซ่บแฮงพี่น้องมาจ้ะ เบรกย่ำได้กินน้ำนั่นล่ะจ้ะ กินแซ่บเนาะ พี่น้องจ๋ายังมีอยู่นะตอนนี้พองพันก็ขอตัวไปเฮ็ดงานต่อก็จ้ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า อร่อยมากพี่น้องจ๋า มี พี่น้องจ๋ายังมีอยู่นะตอนนี้พองพันก็ขอตัวไปเฮ็ดงานต่อก็จ้ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า พักเบรกก็กินข้าวอีกแล้วพี่น้องจ๋าไม่มีอะไรมากมายนี่ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บใส่ตันพี่น้องจ๋า มาแซ่บนำกันแต่มีเป็นหม้อพี่น้องจ๋า มาแซ่บนำกันแต่มีเป็นหม้อพี่น้องจ๋าพลังงานกับผักแหลกก็กินนะพี่น้องจ๋า กินอิ่มแล้วก็ไปเข้างานคือเก่า พักเบรกก็กินข้าวอีกแล้วพี่น้องจ๋าไม่มีอะไรมากมายนี่ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บใส่ตันพี่น้องจ๋า เฮ้ เต็มหม้อพี่น้อง บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวมีหลายอยู่เต็มหม้อแข้งหลายบ่ได้เดี๋ยวสิเหี่ย เดี๋ยวแกงสิหกเดี๋ยวแกงสิเหี่ยพี่น้องจ๋า มาจ้ะแซ่บๆนำกันไป ทำทุกงานให้มีความสุขสำหรับพี่น้อง แซ่บเยี่ยม เยอะทำเยอะมาแซ่บนำกันพี่น้อง จัดจ้านต้มแซ่บพี่น้องจ้า อร่อยมากพี่น้องจ๋ายังมีอยู่นะตอนนี้พองพันก็ขอตัวไปเฮ็ดงานต่อก็จ้ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า เบียดย่ำได้กินย่ำนั่นพี่น้อง แซ่บ พักเบรกก็มากินข้าวพักเบรกก็มากินข้าว เฮ็ดงานใส่ เปื่อยดีดีพี่น้องจ้ะนุ่มๆ มีเป็นหม้อพี่น้องจ้ะฮ้อนๆห้วยห้วยๆจ้ะ มาจ้ะมากินนำกัน ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อถ้าผู้ใด เต็มหม้อพี่น้อง บ่ได้ตัวบ่ได้ตัวมีหลายอยู่เต็มหม้อแข้งหลายบ่ได้เดี๋ยวสิเหี่ย เดี๋ยวแกงสิหกเดี๋ยวแกงสิเหี่ยเยอะทำเยอะมาแซ่บนำกันพี่น้อง จัดจ้านต้มแซ่บพี่น้องจ้ะ อร่อยมาก เบรกยามใดกินยามนั่นล่ะจ้ะ กินแซ่บเนาะ แซ่บแฮงพี่น้องอร่อยมาก เปื่อยๆพี่น้องจ้าแซ่บ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากินข้าวกับพองพันในคลิปนี้เด้อเลิฟๆทุกโปรไฟล์คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ้า นี่ก็ยังเหลืออยู่พี่น้องผู้ใดหิวเข้ามากินได้เลยจ้ะ ตักข้าวละข้าวไปเลย อร่อยแฮงพี่น้องจ้าคำใหญ่ๆ เบียดยามใดกินยามนั้นพี่น้อง แซ่บ พี่น้องจ๋ายังมีอยู่นะตอนนี้พองพันก็ขอตัวไปเฮ็ดงานต่อก็จ้ะบ๊ายบายคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าเยอะทำเยอะมาแซ่บนำกันพี่น้อง จัดจ้านต้มแซ่บพี่น้องจ้า อร่อยมาก ส้มกำลังดีเผ็ดกำลังพอดี ใส่พริกขี้หนูสวนเนาะอุ้ยแซ่บแฮงพี่น้องมาจ้ะ พลังงานกับผักแหลกก็กินเนาะพี่น้องจ้า กินอิ่มแล้วก็ไปเข้างานคือเก่า พลังงานกับผักแหลกก็กินเนาะพี่น้องจ้า กินอิ่มแล้วก็ไปเข้างานคือเก่า พลังงานกับผักแหลกก็กินเนาะพี่น้องจ้า กินอิ่มแล้วก็ไปเข้างานคือเก่า พักเบรกก็กินข้าวอีกแล้วพี่น้องจ้าไม่มีอะไรมากมายนี่ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บใส่ตันพี่น้องจ้า เปื่อยดีดีพี่น้องจ้านุ่มๆ ทำทุกงานให้มีความสุขสำหรับพี่น้อง แซ่บแฮง พี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้องจ้าแซ่บสุดๆบ่กินอันต้มเครื่องในหมูเนาะถ้าผู้ใดบ่กินเนาะอันนี้มีแต่ไส้ตันนะพี่น้องจ้า มีแต่ไส้ตัน นี่แซ่บๆนำกัน ตักข้าวละข้าวไปเลย อร่อยแฮงพี่น้องจ้าคำใหญ่ๆ พลังงานกับผักแหลกก็กินนะพี่น้องจ้า กินอิ่มแล้วก็ไปเข้างานคือเก่า ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามากินข้าวกับพองพันในคลิปนี้เด้อเลิฟๆทุกโปรไฟล์คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ้า นี่ก็ยังเหลืออยู่พี่น้องผู้ใดหิวเข้ามากินได้เลยจ้ะน้องจ้า มาจ้ะแซ่บๆนำกันไป พี่น้องจ้า มาจ้ะแซ่บๆนำกันไป พี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้องจ้าแซ่บสุดๆส้มกำลังดีเผ็ดกำลังพอดี ใส่พริกขี้หนูสวนเนาะอุ้ยแซ่บแฮงพี่น้องมาจ้ะ อิ่มแล้ว มาแซ่บนำกันแต่มีเป็นหม้อพี่น้องจ้ะ มีเป็นหม้อพี่น้องจ้ะฮ้อนๆห้วยห้วยๆจ้ะ มาจ้ะมากินนำกัน ตักข้าวละข้าวไปเลย อร่อยแฮงพี่น้องจ้ะคำใหญ่ๆ บ่กินอัน ต้มเครื่องในหมูเนาะถ้าผู้ใดบ่กินเนาะอันนี้มีแต่ไส้ตันนะพี่น้องจ้ะ มีแต่ไส้ตัน นี่แซ่บๆนำกันพี่น้องจ้ะ มาจ้ะแซ่บๆนำกันไป พักเบรกก็กินข้าวอีกแล้วพี่น้องจ้าไม่มีอะไรมากมายนี่ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บใส่ตันพี่น้องจ้า มีเป็นหม้อพี่น้องจ้าฮ้อนๆห้วยห้วยๆจ้ะ มาจ้ะมากินนำกัน ทำทุกงานให้มีความสุขสำหรับพี่น้อง แซ่บแฮง บ่กินอัน ต้มเครื่องในหมูเนาะถ้าผู้ใดบ่กินเนาะอันนี้มีแต่ไส้ตันนะพี่น้องจ้า มีแต่ไส้ตัน นี่แซ่บๆนำกัน พี่น้องจ๋ายังมีอยู่นะ ตอนนี้พองพันก็ขอตัวไปเฮ็ดงานต่อก็จ้ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า พักเบรกก็กินข้าวอีกแล้วพี่น้องจ๋า ไม่มีอะไรมากมาย นี่ ต้มแซ่บ ต้มแซ่บใส่ตันพี่น้องจ๋า